Salmon Podcast มันสดอร่อย
Wonderfool
อัศจรรย์ความโง่ เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wonderfool อัศจรรย์ความโง่
เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์ค่ะ
อ่า ตอนนี้ก็มาถึง อี พี สิบเอ็ดจุดสอง แล้วนะคะ ก็จากที่ อี พี ของพลอยเนาะที่กล่าวถึงเรื่องมะม่วงเนี่ย อ่ะ ใครยังไม่ฟังก็สามารถกดเข้าไปฟังย้อนได้นะคะ ส่วนเราเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่พ้นคำว่ามะเหมือนกัน
อืม
อืม ก็คือนอกจากมะม่วงที่พลอยบอกมา
ก็ยังมีมะระอีก
ใช่ และมะเฟืองมะไฟ
มะไฟ มะกรูด ยัง ยังไม่จบเล่นรอบที่แล้วไปก็ยังเล่นอีก
อ่า อ่า ซึ่งวันนี้เราอ่ะอยากมาพูดในประเด็นของมะเขือนั่นเอง แต่ไม่ใช่มะเขือธรรมดา
อื ม
แต่เป็นมะเขือม่วง
เฮ้ย
เฮ้ย
ม่วงเหมือนกันเลย
เออ เพิ่งสังเกต
เออว่ะ
เออ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่มาพูดว่าทำไมมะเขือม่วงถึงม่วง เพราะมันก็ม่วงอยู่แล้ว แต่เราอ่ะจะมาพูดถึงชื่อภาษาอังกฤษของมันดีกว่า อ่า แบบอินเตอร์ขึ้นมาหน่อย ซึ่งมะเขือม่วงอ่ะ เราอ่ะจะนึกคำศัพท์แรกขึ้นมาในหัวเลยก็คือ eggplant ใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วมันมีไข่ไหม
เฮ้ย
เออ ก็จริง
พืชไข่
เออ
พืชไข่
พืชไข่
เออ นั่นน่ะสิ
ซึ่งแบบรูปร่างมันก็ไม่เหมือนไข่ใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะคะ ในคำถามที่ว่ามะเขือม่วงทำไมเรียก eggplant ทั้งๆที่ไม่มีไข่เลย
อืม
อืม ก็ขอเกริ่นประวัติไปก่อนละกันว่า เชื่อไหมว่ามะเขือม่วงที่เรากินกินกันเนี่ย มันมีประวัติยาวนานกว่า หนึ่งร้อย กว่าปีเลยนะ ซึ่งนักประวัติศาสตร์อาหารเนี่ยได้ตามรอยต้นกำเนิดถิ่นฐานของมันอะตอนแรกก็จะอยู่ในอินเดียแล้วก็แถบบ้านเรานี่แหละที่เป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะ ซึ่งอันที่จริงการกล่าวถึงมะเขือยาวอะหรือมะเขือม่วงอะนะ เป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกอะก็มาจากหนังสือเกี่ยวกับการเกษตรของจีนตั้งแต่ เอ่อคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็บางบันทึกอะก็บอกว่ามะเขือม่วงอะเริ่มปลูกกันมาตั้งแต่แบบ ห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราช ก็คือก่อนแบบพระเยซูจะเกิดอีกอะไรเงี้ย ก็ต่อมาก็เริ่มเริ่มมีคนที่จะเอามะเขือม่วงค่อยๆนำเมล็ดเข้ามาปลูกกันทางฝั่งยุโรปและอเมริกาเนาะ ซึ่งอ่ะเราจะไม่รอช้าแต่เราจะมาเข้าสู่คำตอบของเราเลยดีกว่าว่าทำไมมันถึงชื่อ eggplant นะคะ อยากให้ทุกคนลองทายกันก่อน <laughs> ว่าทำไม
เฮ้ยยากอ่ะ
ขอเดาแบบไทยบ้านเลยได้ป่ะ
ได้
อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเรา เอ้ยมันมันคืออันเดียวกันป้าที่แบบเราเอาไปชุบไข่เราไปทอดอะ
อ๋อที่แบบเวลากินน้ำพริกกะปิหรือว่าแบบว่า
เออเออเอออะไรแบบนั้นใช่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 
เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวกะปิ
เอออะไรแบบนั้น
อ่า
เออที่เป็นแบบว่าเอามะเขือชุบ
ชุบ
แป้งทอด
อืม
ใช่ชุบแป้งทอด
แล้วก็แล้วแล้วเราเอาไปชุบแป้งทอด
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
<laughs> เออ
ไม่แต่ว่าจากข้อสันนิษฐานก็อาจจะเพราะว่าเวลาเราชุบแป้งทอดใช่ปะเราชุบไข่ชุบแป้งถูกไหมอ่ามันก็เป็นไปได้ว่าแบบเฮ้ยเพราะเราแบบกินอย่างนี้
อ่า อืม อ๋อ อ๋อ พอเรากินอย่างนี้ฝรั่งก็เลยเรียก
ชาวต่างชาติเขาอาจจะ
เออ
อ๋
เออ
eggplant
แล้วเขาจะขึ้น
อ
เฮ้ย
กับเราขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
เราขอเดาบ้างละกัน ขอเดาเหมือนวีวันใน อี พี ที่แล้วเลยก็คือในเมื่อก่อนมันอาจจะไม่ได้มาเป็นรูปร่างเป็นมะเขือยาว
เฮ้ย
มันอาจจะแบบว่ากลมๆเหมือนไข่มาก่อนหรือเปล่า แล้วมันก็ค่อยมีวิวัฒนาการ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ กลายไปเป็นรูปร่างแบบนั้นอะไรอย่างงี้
อันนี้ใช่แน่เลยอะ
เฮ้ย อ่ะ งั้นเฉลย เราจะให้ทุกคนดูรูปของ eggplant ในสมัยก่อน
อ่าคือมันเป็น
นั่นไง
<laughs>
สีขาว
ใช่
ด้วย
แล้วก็เป็นรูปทรงเหมือนไข่นะคะ ก็แปะรูปในคลิป
เหมือนไข่เป็ด
ใช่ซึ่ง
อืม
อ่ะ คำตอบของเราเนี่ย นั่นก็เพราะว่ารูปร่างอ่ะมันเหมือนไข่จริงๆนั่นแหละ ซึ่งในศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะคะ มะเขือม่วงในสมัยนั้นอ่ะมีรูปร่างที่เรียวเล็กและสีเหลืองหรือขาว คล้ายกับไข่ไก่หรือไข่ห่านนั่นเอง แต่ว่าก็ใช้เวลานานอะกว่าที่คนจะลองกินมันกันจริงๆ เพราะว่ารูปลักษณ์ของมันเนี่ยก็คือค่อนข้างจะแบบแปลกๆเนาะแบบว่า
อืมใช่
เหมือนแบบเฮ้ยแบบเหมือนไข่ที่ออกมาจากต้นไม้อะไรเงี้ย แบบมันก็แบบดูน่ากลัวไม่ได้เหมือนแบบผักใบเขียวอะไรทั่วไปเนาะ ซึ่งคนในยุคแรกๆอ่ะจึงคิดว่าแบบเออมะเขือม่วงอ่ะเป็นไม้ประดับแทนที่จะแบบเป็นผักที่กินได้นะคะ แล้วก็อยากเสริมเกร็ดความรู้ว่ามะเขือม่วงอ่ะมันจัดอยู่ในวงของมะเขือเนาะที่ชื่อว่า Nightshade Family นะคะ หรือว่า Solanaceae นะคะ ซึ่งพืชตระกูลนี้นะคะ ประกอบด้วยมะเขือแตงกวาพริกบวบและก็แตงโมฝักนะคะ แล้วก็หลายคนอ่ะเชื่อว่าคือพืชเนี้ยมันมีสารพิษอยู่เว้ย ซึ่งคือมันก็มีจริงๆ ซึ่งพืชเหล่านี้นะคะ ประกอบด้วยเอ่อพิษที่ชื่อว่าโซลานีน แล้วก็สารพิษที่ชื่อว่าไกลโคแอลคาลอยด์นะคะ ซึ่งไม่ต้องตกใจ คือมันเป็นสารพิษที่มันสร้างมาเพื่อปกป้องตัวเองจากแมลงศัตรูพืช ดังนั้นก็คือถ้าเราอ่ะเคยได้ยินข่าวมันจะมีแบบห้ามกินมันฝรั่งที่แบบมันมีหน่อไม้งอกขึ้นมา
อืม
เคยได้ยินไหม
เคยได้ยินเคยได้ยิน
เออใช่ ซึ่งอันนั้นอ่ะก็จะเป็นในหน่อไม้ที่มันงอกขึ้นมา มันก็มีสารพิษพวกเนี้ยอยู่เหมือนกัน ซึ่งถ้ากินเข้าไปอ่ะมันก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยในการที่ทำให้เกิดอาการแบบปวดหัวตัวร้อนคลื่นไส้อาเจียนใดๆนะคะ ซึ่งก็คือเขาก็เลยแบบอันตรายแบบระวังพวกมันฝรั่งอะไรอย่างงี้มากๆเลย แล้วก็ แล้วก็เลยแต่ว่าเขาบอกว่ามีวิธีแก้ปัญหาโดยการที่เออเราเอาไปทอดอะไรอย่างงี้ แล้วก็ตัดของส่วนที่แบบหน่อไม้พวกเนี้ยมันขึ้นออกไป หรือว่าก็กินแบบเออส่วนที่แบบมันยังได้พอดีอยู่อ่ะ ก็คือก็คือปกติเลยใช่ ก็จะไม่มีพิษ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ใช่ แต่นี่ก็จะเป็นสาเหตุอีกอย่างที่คนในสมัยก่อนอ่ะยังไม่กล้ากินพวกมะเขือม่วงเท่าไหร่ เขาก็เลยเหมือนแบบเออ ก็ไปอ่านมาก็ตลกดีที่แบบทุกคนอ่ะล้วนกลัวรูปร่างของพืชรูปไข่นี้นะคะ จนที่แบบว่ามีชาวนาคนนึงเนี่ยหรือว่าชาวสวนนะก็ลองกินมันเข้าไปจริงๆ แล้วเขาอ่ะก็ยังมีชีวิตอยู่เพื่อจะบอกว่ามันกินได้
เขาเขาเขาห้าวหาญมากอะ
นั่นเอง <laughs> จริง
<chuckles> สุดยอด
ก็เลยแบบว่าเออตลกดี แต่จริงๆแล้วมะเขือม่วงอ่ะมันก็ไม่ได้มีแค่ชื่อ Eggplant ชื่อเดียวนะคะ คือชื่อ Eggplant เนี่ยเป็นชื่อที่เรียกสำหรับในฝั่งแบบยุโรปอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าอย่างเช่นฝั่ง ยู เค หรือว่าไอร์แลนด์อะไรเงี้ยก็จะมีเรียกชื่อแบบ Aubergine ด้วยอะไรเงี้ย ใช่ เป็น A U B E R G I N E นะคะ Aubergine คือฝรั่งเศสก็ Aubergine เหมือนกัน ใช่ ฝั่งอินเดียนหรือว่า Sub Indian Subcontinent สิงคโปร์ มาเลเซีย South Africa นะคะ ก็จะเรียกว่า brinjal นะคะ หรือว่าก็จะเป็น greenish squash แล้วก็มี melongene ด้วย อ่า ก็หลายคนก็เลยเหมือนแบบ เออ สามารถเลือกชื่อ eggplant อะไรไปอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ ซึ่งเอาจริงอะเรื่องเนี้ยคือเราอะไม่ค่อยช็อกเท่าไหร่ แบบว่าที่แบบรูปร่างมันเป็นรูปไข่ แต่ว่าเรื่องที่เราช็อกพอ research เรื่องมะเขือเนี่ยไปมากกว่านั้นอะคือที่จริงอะมะเขือม่วงอะเป็นผลไม้เว้ย
<gasps>
จริงปะเนี่ย
ใช่
ก็ว่า
มันแบบ มันคือผักอะ <chuckles>
ใช่ไหมไม่คือพอพูดถึงมะเขืออะเราก็กินมะเขือกับแบบของคาวอะ
ใช่
ใช่
แต่ที่จริงมันเป็นผลไม้เว้ยทุกคน
แล้วเขาเอาอะไรมาวัดอะ
เฮ้ย
คือมันเป็นผลไม้นะคะ ที่ใกล้เคียงกับมะเขือเทศกับมันฝรั่งหลายๆคนก็เลยเอาไปแบบว่า มะเขือม่วงอ่ะไปทำประกอบคู่กับผักต่างๆด้วยนะคะ แต่ทางเทคนิคแล้วอ่ะมันถือว่าเป็นผลไม้ด้วย เช่นแบบเพราะว่าผลอ่ะมันจะเหมือนแบบเป็นตระกูลเดียวกับพวกแบบเออเบอร์รี่ด้วยเหมือนกัน แต่ไม่ใช่แบบเบอร์รี่แบบว่าเล็กๆอะไรงั้น แต่ว่าคือถ้าเราผ่าดูข้างในอ่ะมะเขือมันก็จะมีเม็ดเล็กๆอยู่เต็มไปหมด ซึ่งเม็ดเล็กๆที่เนี้ยก็คือสามารถกินได้ด้วยนะเออแต่มันก็จะแบบออกรสชาติขมๆหน่อย อ่ะอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะมา clarify ระหว่างผักกับผลไม้ให้ทุกคนฟังอีกรอบว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ซึ่งผักอ่ะถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะคือมันจะเป็นพืชที่มันงอกออกมาจากต้นไม้เนาะแล้วผักเนี่ยเราอ่ะสามารถจะรับประทานได้ทุกส่วนเลย ทั้งผลใบลำต้นและดอกอะไรของมัน แล้วก็ผักอ่ะจะไม่มีเมล็ดที่สามารถนำไปปลูกต่อได้ ตรงกันข้ามกับผลไม้นะคะ ที่อ่ะถ้าเราสังเกตแบบผลไม้ทุกอันอ่ะมันก็จะแบบเออมีแบบเราอ่ะไม่สามารถกินทั้งแบบทั้งหมดได้อย่างกล้วยอ่ะถึงมันจะไม่มีเมล็ดหรือมันแบบมีแบบอะไรนิดนึงอ่ะก็คือมันก็ยังมีเปลือกของมันอยู่ ก็เลยถือให้มันเป็นผลไม้ แต่ว่าเอออย่างสตรอเบอรี่แอปเปิลอะไรเงี้ยมันก็จะมีเมล็ดหมดเลย แล้วก็เราก็ไม่สามารถกินทั้งส่วนของมันได้ด้วย นั่นก็คือประการราชนีนะคะ ระหว่างผักกับผลไม้ แล้วก็เรื่องมะเขือม่วงของเราค่ะ
อืม
อืม น่าสนใจมาก นี่แบบว่าเออฟังแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์ตลอดเลย ตั้งแต่ที่วีวันเปิดรูปรูปของมะเขือม่วงสมัยก่อนให้ดูอะ
เออ
เออ
คือก็ไม่นึกว่าแบบรูปร่างมันจะเป็นเหมือนแบบไข่จริงๆ
คือรูปร่างมันเหมือนแบบอยู่ในป่าใน
ใช่
Alice Wonderland อะ
เออ <chuckles>
นึกออกใช่ปะ
จริง แล้ว
มันแอบมันแอบเหมือนไอเนี่ยมะเขือเปราะ ที่ที่ใส่ในแกงเขียวหวานอะเออ
อ่าใช่ใช่
อ๋อใช่ แต่ว่าก็เป็นแบบสีขาวกว่าอะไร
สีขาว
อืม
อย่างงี้
ใช่
ใช่ใช่
เออ ใช่ แต่ว่าทุกคนเคยกินมะเขือม่วงกันไหม
เคยกิน
กินกิน
เออ
แต่กินแบบทอดนะ
เออ เออ เหมือนกัน คือเมื่อก่อนอะรู้สึกว่าไม่กล้ากินมะเขือม่วงด้วยเหมือนกัน เพราะว่าแบบกลัวแบบรสชาติมันจะแบบหยีอะ
คือสีมันไม่น่ากินเว้ยถ้าเกิดพอมันเป็นสี
ใช่
จริง
ม่วงแล้วอะ
ใช่ แต่ว่าพอแบบมันถูกเอาไปประกอบอาหารอะไรเงี้ย ตอนนั้นที่แบบไปฝรั่งเศสก็ได้กินที่เขาแบบ เออทำมะเขือม่วงเป็นแบบทอดหรือว่าเอาไปอบกับอะไรต่างๆ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยกว่าที่คิดจริงๆ
อืม
อืมอร่อยแบบต้องกระซิบเลยทีเดียว
ใช่
แบบอร่อยแบบไม่อยากให้ใครรู้ด้วยนะ
อร่อยจริงๆนะคะทุกคน อ่า ก็เรื่องของ อี พี ที่ สิบเอ็ดจุดสอง ของเราก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ไปต่อกันเลยดีกว่ากับ อี พี ที่ สิบเอ็ดจุดสาม
ใช่แล้วซึ่งก็เป็น อี พี ของเราเอง
อ่า ก็สามารถติดตามรายการ Wonderfool ได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ทางช่องของ Salmon Podcast นะคะ แล้วก็ฝากรายการของเราไว้ด้วยนะคะ
วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย